ก็เปิดมาฉากแรกเป็นฉากที่ยายจิซึรุพูดขึ้นมาว่าขอโทษนะจ๊ะคาซึยะคุงยังไงก็อย่าเข้าใกล้จิซึรุอีกเลยนะคาซึยะก็ตกใจเอ๊ะแต่ว่าเธอบอกว่าคนน่าสมเพชขี้เกียจอย่างคาซึยะคุงนะไม่ชอบเลยสักนิดน่ะอีดอเรื่องอยู่บ้านเดี่ยวกันก็ลืมๆไปสักเถิดนะจ๊ะแล้วมันก็ออกไปใส่หัวไปจากบ้านกูด้วยอีดอคาซึยะก็ตกใจเขินหน้าเดนะไม่จริงไม่จริงไม่เชื่อแล้วไม่เชื่อแล้วจ้ะก็เหมือนคาซึยะจะฝันนะถึงยายจิซึรุนะที่มาหาอยู่หน้าห้องนะจิซึรุก็ร้องคาซึยะก็ร้องไห้แล้วบอกว่า2 คืนติดเลย อีดอกว่าพึงพอใจระดับที่256ใต้ชานคาเดียวกันกับเธอคนนั้นหนึ่งก็เปิดมาฉากแรกนะเป็นฉากที่เหมือนคาซึยะจะตื่นมาในห้องของจิซึรุนะแล้วก็เดินไปเปิดประตูนะกับพ่อพาเชนตานะกึกกึกคาซึยะก็เปิดประตูไปชเนลงไปตรงระเบียงนะคาซึยะมองเห็นรองเท้านะแล้วก็ตกใจนะเอื้อเกินน้ำลายนะคาซึยะก็ถอยใจพูดขึ้นมาว่าเฮ้อมิเสือละไปมหาลัยแล้วสินะคุณยาเอโมริด้วยก็เป็นภาพ flashback ถึงคาซึยะที่คุยกับจิซึรุนะแค่เดือนเดียวเท่านั้นถ้ารังเกียจก็ไม่เป็นไรนะอีดอกก็ใส่หัวออกไปจ้ะจากบ้านกูอ่ะคาซึยะก็ตกใจแล้วก็พูดความในใจขึ้นมาบอกตรงๆยังไม่อยากเชื่อเลย นี่ว่าฝันหรือว่าจริงกันแน่เช้าวันที่2ที่บ้านมิสระอยู่บ้านเดียวกันกับมิสระจากนี้แค่เข้าใกล้ทางนั้นก็สะดุดแล้วเมื่อวานมิสระกับคุณยายเอโมรินอนห้องทางนั้นสินะเรื่องแบบนี้จะดีจริงๆเลยเชื่อใจเราเลยไว้ใจเราขนาดนั้นนะก็เป็นความพึงพอของคาซึยะนะคาซึยะก็มองไปเห็นห้องของมิสระนะแล้วก็ตกใจคือหน้าแดงคาซึยะก็กิ้งไปลงกับพื้นแล้วก็พูดขึ้นมาว่าไม่ได้การอย่าคิดเรื่องชักว่าวลามกตกเปกับจิซุรุนะคงไม่กลับคำนะกลับมาวันนี้แล้วบอกว่าไม่เอาแล้วดีกว่าไม่กลับคำใช่ไหมนั่นสินะมิเซอร์ก็มีชีวิตของเธอเหมือนกันเธอคงเสียใจที่หลังที่มาสงสารเราแน่ๆเฮ้อเราก็ไปมาอะไรเถอะกูโดดเรียนมันเยอะแล้วอีดอกภาพก็ตัดมาที่คาซึยะกำลังกินขนมปังนะเหมือนกำลังจะไปมหาลัยนะก็เป็นคิเบะเข้ามาทักคาซึยะนะในที่สุดก็รู้สึกตัวแล้วสินะอีดอกคาซึยะก็ตอบกลับไปว่าใช่เรื่องกินปากมึงอะคิเบะก็พูดอีกว่าเอ๊ะแล้วเรื่องบ้านเป็นไงคาซึยะก็พูดความในใจขึ้นมาคือบอกว่าจริงไปคงยุ่งยากหลายเรื่องเมื่อคือครั้งที่เน็ตคาเฟ่คิเบะก็ตกใจหาไร้บ้านจริงๆเลยวะคิเบะก็พูดขึ้นมาว่างั้นอิงก็ควรอยู่กับคุณจิรุไม่ใช่หรือหารค่าเช่ากันได้ด้วยคิดเรื่องอนาคตแล้วก็ใช้ว่าจะเป็นเวลาที่ไม่เหมาะสมสักที่ไหนคาซึยะก็ตกใจแล้วก็พูดความในใจว่า คิเบะก็ พูดขึ้นมาว่าเอาเถอะถ้าลำบากจริงจังแล้วก็จะให้ยืมบ้านหมาของฮานะก็ได้นะคาซึยะก็พูดความในใจว่ากูไม่ใช่หมาอีดอกถึงจะอย่าง ไม่รู้สึกว่าจริงก็เถอะได้อยู่ด้วยกันก็ใช่ว่าจะมีแต่เรื่องดีถ้าเรื่องสืบความมีความในแล้วก็เรื่องที่ว่าพออยู่ด้วยกันแล้วเลิกกันก็เคยได้ยินมาบ้างที่สำคัญแล้วนั่นแหละจะทนกับการสืบตอนอยู่ด้วยกันไหวไหมว่าเป็นไปได้จะโดนปฏิเสธอาจเพิ่มขึ้นอย่างเดียวข้าแต่ก็ถอดใจเฮอดีไม่ดีโอกาสโดนเทนี่อย่างเข้มเลยอีดอกจากนั้นภาพก็ตัดมาที่ลูกาจังนะลูกาจังก็พูดว่าเอ๊ะย้ายบ้านเลยลูกาจังก็พูดว่าตั้งแต่เมื่อไหร่คะนั่นคาเซ่ก็ตอบว่าเรื่องฉุกเฉินนะลูกาจังก็พูดแล้วทำยังไงล่ะคะคาเซ่ก็โมเมตอบว่าก็เลยกลับบ้านเก่าก่อนให้ตายก็บอกเรื่องที่อยู่กับมิสระไม่ได้ลูกาจังก็เหมือนกับกระซิบกระซิบน้ำตาจะไหลนะคาเซ่ก็บอกเอ๊ะลูกาจังก็ โลไปที่อีดอกคาเซ่ก็ตอบก็พูดขึ้นมาไงร้องให้ทำควยอะไรคาเซยะไม่รู้อะไรเลยแค่คาเซยะอยู่บ้านข้างกับคุณจิซุรู้บ้างไหมว่าฉันต้องนอนไม่หลับข่มตานอนไม่หลับทั้งคืนต้องมาเลเมอเห็นเธอกับเขาต้องอยู่ด้วยกันกี่วันกี่คืนคาเซยะก็ตอบว่ามันขนาดนั้นเลยนะจากนั้นลูกาจังก็เอามือมาจับคาเซยะนะคาเซยะก็ตกใจฮะจากนั้นลูกาจังก็มากอดคาเซยะนะคาเซยะก็คือหน้าแดงอ่ะกูเงียบลูกาจังก็พูดขึ้นมานะนะคะอีดอกคาเซยะตอบว้ากูไม่ไหวแล้วกูจะชักว้าว จากนั้นพนักงานก็บอกคุณลูกค้าครับรบกวนลดเสียงได้ไหมคะแล้วก็ลดความเงียบอีกหน่อยนะคะคาเซยะก็ตอบกับพนักงานว่าขอโทษนะครับจากนั้นภาพก็ตัดมาที่ คุณย่าของคาเซยะนะคุณย่าก็ตอบว่าทำไมเกมไม่อยู่กับองค์หญิงฉัน ซะล่ะคาเซยะก็พูดกันว่ายังเรียนอยู่กันทั้งคู่นี่ฮะควรต้องเจียมเนื้อเจียมตัวหรือเปล่าฮะเคยฟังไหมของโจ๊กโซคูอะย่าของ คาเซยะก็ตอบกลับว่ากูเกิดไม่ทันสมัยนี้ถึงเป็นคนไม่รู้จักก็รู้แชร์กันได้เว้ยคาเซยะก็พูดความจริงคือบอกว่าจริงเรื่องอยู่กับมิสระย่าต่างหากที่จะเพิ่มความยุ่งยากให้ก็เป็นแบบภาพจินตนาการอยู่ในหัวนะที่ย่าของ คาเซยะโวยวายว่าอยู่บ้านคุณซายุริยังไงก็ต้องทักทายแล้วย่าของคาเซยะก็ยังพูดว่าถึงเรื่องที่ผ่านมาจะพิลึกพิลั่นแต่พวกเจ้าก็คบกันจะปีนึงแล้วนะถึงแก่จะไม่ได้แค่ไหนยังไงก็ระวังเรื่องความสัมพันธ์ไว้แล้วกันคาเซยะก็ตกใจแล้วก็พูดง่ายเนอะยังไงก็ตามระหว่างหาบ้านใหม่ผมจะไปค้างบ้านเพื่อนนะฮะของที่ห้องนอกจากเสื้อผ้าขอฝากที่บ้านชั่วคราวนะฮะย่าของคาเซยะก็ตอบกลับไปว่าทิ้งไปซะอีดอกจากนั้นก็ภาพก็ตัดมาที่คาเซยะกำลังเดินไปไหนสักที่นึงแล้วก็ถอยใจขึ้นมาว่าเออเหมือนเดินเลยแรงกดดันไม่เปลี่ยนท่านคิดว่าเราคบกันอยู่จริงๆนี่นะจะพยายามยัดเยียดให้อยู่กันกินกันก็ไม่แปลกแต่ที่มิเซอร์ละเธอเสนอให้ก็แค่เพราะทนเห็นเราเมาค้างและสภาพยาจกไม่ไหวถึงจะเอาเรื่องสืบมาเกี่ยวเรา จะรบกวนเธอไปมากกว่านี้ไม่ได้จากนั้นคาเซก็มองไปเห็นอะไรสักอย่างนึงเป็นร้านข้าวนะคาเซก็พูดว่าข้าวเย็นซื้อกลับไปกินแล้วกันจากนั้นภาพก็ตัดมาที่คาเซกำลังขึ้นรถไฟนะก็พูดแบบนี้ว่าเรื่องลูกาจังก็เหมือนกันไม่ใช่เรื่องน่าขำสักนิดคือเรื่องอยู่บ้านเดียวกันมาแตกแล้วก็คงได้เห็นหายนะที่สุดเท่าที่เคยเห็นมาแน่มิเซระเธอกังวลเรื่องลูกาจังมาตลอดด้วยมิเซระก็คงอยากเลี่ยงเรื่องนั้นเหมือนกันก็เป็นภาพแฝงไปถึง ก็เป็นภาพกลับมาเป็นภาพคาซึยะเหมือนเดิมนะพึมพำใจขึ้นมาว่าโกหกสองคนนั้นอีกจนได้ถ้าเรื่องสืบจบแบบ bad end ขึ้นมาระเบิดลงแง่แง่ปวบขมับยังเมาค้างอีกหรือเรามิเซียจะยอมให้วางตู้ปลาไหมนะเรื่องกำหนดการย้ายออกจากห้องก็ต้องคุยด้วยแล้วก็ต้องทำสัญญาห้องใหม่ด้วยถึงจะอยู่ด้วยกันแต่ก็ไม่ใช่เวลาจะหลงที่ใจปัญหายังมากมายกองเป็นภูเขาเอ๊ะอะไรนะแล้วกุญแจเลยคาเซก็ตกใจคิดว่ากลับมาแล้วนะคะยังไม่ได้กุญแจมีแค่2ดอกคาเซก็ตกใจนะเป็นจิซุรุเปิดประตูมาแล้วก็พูดว่า hello จ้าอีตัวเองถ้าไม่เปิดไว้ให้เขาก็เข้าไม่ได้อ่ะพอดีเลยคาเซก็เขินหน้าแดงนะคาเซก็พูดขึ้นมากลับมาแล้วครับเอ๊ะกลับมาเยอะไปไหมอ่ะคะช่วยแวะร้านสะดวกซื้อให้ทีค่ะเอาน่าช่างเถอะก็ดูเหมือนว่าตอนนี้คาซึยะจะไปอยู่บ้านจิซึรุนะด้วยปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าไม่ได้อ่านตอนที่แล้วนะ
ตะวันลับลาไปอยู่ที่ไหน เธอบอกกับฉันค่ำคืนจะผ่านพ้นไป แต่ถ้าในทุกๆวันมีแค่เพียงแต่สีเทาหมดและเธอแสงดวงดาวเริ่มจะจางหาย เธอบอกฉันไม่มีสิ่งใดต้องกลัว วันที่ฉันไม่เหลือใคร เธอก็เป็นหนึ่งเดียวตรงนี้เคียงข้างกัน ในวันนี้ต้องบอกออกไปสักที เธอช่วยฟังความรู้สึกนี้ที่มีจะได้ไหม อยากจะบอกมาตั้งนาน แล้ววันนี้ก็เป็นใจ ถ้าเธอพร้อมฉันเพียงอยากบอกไป ให้เธอแล้วทั้งใจเธอเก็บไม่ว่าเมื่อไรไม่ว่าที่ใดจะยังมีเสียงของเธอตามฉันจนเจอ เติมเต็มความหวังและทำให้ฉันยิ้มได้ให้ไว้เธอเห็นหรือเปล่ามีแสงประกายจากเราเพียงแค่มีกันมันก็พิเศษ เธอคือสวรรค์และทำให้ฉันยิ้มได้ Ring of Light เธอเป็นเพลงที่คอยกล่อมให้หลับฝัน Get that target on เธออยู่เคียงข้างกันเรื่อยมา เพราะฉันมีเธอตลอดมา